สวัสดีจ้า วันนี้สายบัวพอเพียงจะพามาดูดอกไม้ธรรมชาติ นี่ดอกปีบจ้า ออกดอกแล้ว ฝนตก ดอกปีบออกดอกแล้วนะจ้า ออกดอกหลายดอกเลยอยู่ข้างบนโน่น อันนี้อยู่ต่ำสุดเลยถ่ายมาให้ดู ดอกปีบออกดอกแล้วจ้า ปลูกมา10 กว่าปีแล้ว ต้นใหญ่มาก ดอกปีบเขาก็หอมของเขาเนาะ ไม่หอมมาก กล้วยไม้จ้า กล้วยไม้เกาะต้นปีบ อยู่มานานแล้วนะ อยู่หลายปีแล้ว เกาะแน่นเลย เป็นกล้วยไม้ธรรมชาติ เอามาเกาะไว้เขาก็อยู่อย่างเงี้ย อยู่ของเขา ดอกไม่สวยนะ ดอกไม่สวยเลย ก็ออกดอกทั้งปี ถ้าเขามีน้ำมีอะไร เขาก็ออกดอกของเขาแหละ เป็นหวาย เป็นหวาย ดอกน้อยๆ ไม่สวยเลย แต่ขึ้นชื่อกล้วยไม้ก็ต้องดอกสีม่วงเนาะ ดอกสีอื่นก็สีม่วงสีขาว อันนี้รู้ละ ดอกอะไร ต้นลำเพย ดอกลำเพยสีเหลืองที่เคยเอามาให้ดูและจำชื่อไม่ได้ มันมีสีส้มสีชมพูด้วยนะ ดอกลำเพย หอมอ่อนๆ ต้นลำเพย บานบุรีออกดอก ทั้งเดือนเลย ทั้งเดือนเลยฝนตก เขาก็จะออกดอกทั้งเดือนดอกดกนะ บานบุรีดอกดก สวย สวยนะ ชอบสีเหลือง สวยมาก สีเหลืองกับสีน้ำเงินนี่ตัดกันจริงๆ ใส่ผ้าถุงสีน้ำเงิน ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย โอ้โห แจ่มเลย แจ่ม แจ่ม เห็นผ้าถุงเป็นอะไรสวย แจ่มตัดกันแบบสุดยอด